บ่ายนี้ที่ภูเก็ตอากาศร้อนมากครับ อากาศแปรปรวนครับช่วงนี้ครับ เดี๋ยวตกบ้าง เดี๋ยวแล้งบ้าง เดี๋ยวแดดบ้างครับ ก็ร่างกายก็ต้องปรับให้ทันครับ เป็นหวัดกันเป็นแถวครับ น้ำมูกใส ภูมิแพ้ครับ แพ้อากาศ ก็ต้องดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ สำคัญที่สุดคือร่างกายต้องพร้อมที่จะสู้กับงานของแต่ละวันครับ ถ้ามีแต่ใจ แต่ร่างกายไม่ไหว ก็งานก็ไม่เดินเหมือนกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างหยุดชะงักหมดครับ ถ้าร่างกายไม่ไหวครับ เนี่ยอากาศร้อนก็ควาญก็ต้องดูแลเป็นพิเศษครับ ให้น้ำช้างเด็กๆครับ พลายกันเก้า ไอ้หนุ่มหน้าหวานครับ จอมซนครับ ซนแต่ใจดีครับ ไม่ดุร้ายครับ วันนี้เมนูก็ควาญก็ไปตัดต้นกล้วยมาให้กินครับ สลับหญ้าครับ ควาญชุดนี้เป็นควาญที่ค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่ช้างดีมากครับ สลับเปลี่ยนหญ้าความสะอาดนี่ดูแลสะอาดมากครับ ดูแลเป็นพิเศษเลยครับ เฮ้ย อ้วนกลมดิกเลยครับ ครับโละ หายใจไม่ค่อยจะสะดวกสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าอากาศแปรปรวน เฮ้ย เอาเหลา เอาเหลา โบ๊ะกับเหลาแหละ เฮ้ย ยัง ไม่ต้องถอยหลังมาไม่เอาเลย ไม่ต้องมา เฮ้เหมือนฟัน อย่าลูก ไม้เรียวอยู่ไหนวะ พังออกัสครับ สีทอกับแม่ใหญ่เลย แม่ปุ๊กลุกมาตั้งแต่อ้อนแต่ออด เออ นี่ มาอ้อนนะแล้ว อ้อนได้อย่าย้อนกูนะ ตีเลยแหละ ไอ้กันก้าวนี่ไปอ๋อไม่ใช่เชื้อมึงนี่ เสียวเหมือนกันเว้ยนานเข้าที ไป ไป ไปหาแม่นู่นไป แหล่เล่นนะต้อยมากคนติดคนครับ มันชนไหม
ไม่เขามาเล่นเนาะ
มันเล่นอย่างนี้ใช่ไหม ชนกูสะโพกเคล็ดแหละมันก็ตัวขนาดนี้เชื่อไม่ได้หรอก เหมือนเม็ดขนุนแล้วเนี่ยคอสั้นตุกแล้ว อย่าลูกอย่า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  อัศวินผู้เก่งกล้าเกิดมาบ่ยอมไผ เฮ้ย ไม่รู้ไหนน้องนะไหนปีนู้ ปีก็กินกี่วันไม่รู้เกิดปีคนละไม่ถึงเดือน โอ้ยโอ้ยโดนรุมแล้วเว้ยกู เอาถอย ตีออกอ้ามาก่อนไม่ได้ไม่ชอบชุลมุน ชบาแก้วกับแม่ก็อยู่ด้านหลังครับ นี่เอาตูดมาสี ห่วย ไอ้ร้อยอย่างฮะ ร้อยเหรอ เล่นอยู่นั่นแหละ เป็นหวัดเลยเนี่ยว่า 2-3 วันแล้ว ตอนเช้าแดดร้อน ตอนเย็นฝนตก ทุกวันเลยที่แปลงไม้ ร่างกายรับปรับไม่ทัน เดี๋ยวต้องซื้อยาแก้แพ้กินแล้ว ไม่ไหว เดี๋ยวลงพังงา เดี๋ยวลงพังงาอยู่นี่ เดี๋ยวสักแป๊บมันก็ลงพังงาแล้ว ไปนอนพังงา พรุ่งนี้ไม่รู้จะเอาช้างกลับหรือว่ารอเข้าแปลงแถวนั้นต่อหรือเปล่าไม่รู้ น้องก็กลับพรุ่งนี้เช้ามืด โน่น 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 มาเอาดิ มาเอาลูกชายดิ เดี๋ยวไป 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 ไป เดี๋ยวไป ไป ไป เออ ไป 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 เออ เออ คนพาเลี้ยง คนพาเล่น คนพาสนิทชิดเชื้อครับ พี่ซ้อครับ ดูครับ รักกัน ดูครับ กอด <laughs> โอ้โห ไอ้ขี้อ้อน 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 หางมันบิดเรื่อยๆ หางบิดทุกวันพี่ ดัดทุกวันหางมันอะ ใกล้แล้ว หายแล้ว เออ เออ ดัดไปนิด ไปนิด โตเร็วจนหางเริ่มเขินเลยเว้ย เนี่ยความผูกพันอยู่กับช้างครับ เลี้ยงช้างต้องเหนื่อยมากกว่าช้างครับ พี่เล็กได้กล่าวไว้ ควาญช้างครับต้องเหนื่อยมากกว่าช้างครับ แต่ถ้าสบายกว่าช้างแสดงว่าไม่ค่อยผ่านนะครับ ควาญช้างเขาต้องไม่ตื่นสายครับ ต้องมีความขยัน มีความอดทน ยอมเหนื่อยเพื่อช้างครับ นี่คือคำว่าควาญช้างครับ นิยามของควาญช้าง รักช้าง ดูแลช้าง ต้องเข้าใจช้างครับ มาแล้ว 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 อย่าเด้อ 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 ไป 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 อัศวินเกิดมาบ่ยอมไผ เฮ้ย ดี ทำหางให้รอก่อน บิดอยู่ที่ถึงหาง หางบิด หางบัง หางบังกล้อง เอกลักษณ์ไม่เหมือนใครแล้ว กันข้าววะ เฮ้ย ได้แล้ว วันละนิดวันละหน่อย ดีขึ้นมากแล้ว ถอยมาหาเลย ล้างมันทุกวันไหม ต้องงาน ไอ้บอล บอลสูง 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 มาเลยอ่ะ ก่อนเดี๋ยว นี่ นอน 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 นอนลง นอนลง นอนลงยังไง นอนลงไม่เป็น เฮ้ย เปลือกมันป่ะนะ นอนลง นอนลง กันข้าวนอนลงลูก นอนลงไม่เป็นดีฮะ ต้องฝึกก่อน <laughs> มันหนาแล้วนี่ ก็มันบาง มันเริ่มหนาขึ้นแล้ว เออ คันหางเหรอ คันหางเหรอ คันเหรอ โอ้ย ไป ไปหาพี่ซอไป ไปเร็ว ไม่เล่นแล้ว ไป ไม่ค่อยบ้าอยู่ ไปละ ไป ไปหาพี่ซอไป ไปเร็ว ไอ้พ่อ ไป ไอ้พ่อ ไปเร็ว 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 ไปกินกล้วยไป กินกล้วยไป มาเร็ว